อย่างเป็นที่รู้กันนะครับว่าผู้ป่วยที่มีอาการไมเกรนหรือว่าปวดหัวเรื้อรังเนี่ยมีความทุกข์ทรมานอย่างสูงนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เป็นมาเป็นเวลานานนะครับ ในโลกนี้เนี่ยไม่ได้แบ่งหรอกครับว่าเป็นในโลกผู้หญิงผู้ชายเด็กหรือผู้ใหญ่ทุกคนมีสิทธิ์เป็นได้หมดนะครับโดยเฉพาะสภาวะเร่งรีบนะครับแล้วก็ความตึงเครียดในชีวิตปัจจุบันนี้ นะครับการรับประทานอาหารเสริมนะครับโดยเฉพาะน้ำมันโอเมก้า สาม หก เก้า หรือว่า สามหกเก้า นะครับที่เหมาะสม fatty acid ที่จำเป็นนะครับจะช่วยได้มากนะครับโดยเฉพาะน้ำมันงาดำนะครับนอกจาก fatty acid ที่จำเป็นแล้วนะครับหลังจาก ที่เรามี น้ำมันโอเมก้าที่ครบถ้วนแล้วทั้ง สามหกเก้า เนี่ย น้ำมันงาดำนะครับยังมีส่วนประกอบต่างๆนะครับที่ทำให้กล้ามเนื้อและก็ความตึงเครียดทางด้านสมองทางด้านอารมณ์ลดลงนะครับอย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมซิงค์นะครับ สังกะสีและก็ทองแดงรวมทั้งวิตามิน บี นะครับวิตามิน บี เนี่ยเหมาะมากสำหรับผู้ที่มีความตึงเครียดสูงนะครับเพราะวิตามิน บี เนี่ยจะผ่อนคลายเส้นประสาทและสมองได้ ลองดูนะครับถ้ามีอาการปวดหัวแม้กระทั่งเรื้อรังหรือฉับพลันนะครับ น้ำมันงาดำอาจจะเป็นทางออกของคุณครับ